พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ทางยาวเลยผู้ แม่นหมดเลยจ้ะผู้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ นี่ผู้เดี๋ยวติ๊กยืนอยู่นี่ สุดคันเลยบอกเคนว่ะ
สุดเลย
ผู้ ป๊าดพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งหลายพุ่นน่ะ
มันเป็นหน่วยใหญ่
โอ้
มันเป็นหน่วยใหญ่
ยมึงหน่วยหน่วยหอยบอกเคนแล้วหน่วยนี้ใส่มือด้วยนี่
เฮ้ยนี่
นั่นแหละ
คุณน่ะ
พุ่นน่ะ หน่วยหอย
นี่ดิโอ้
ป๊าด
เข้าแถวอยู่ดิ
เป็นหลีมอยู่ไหมอ๋อ
ลึก
ป๊าด อ๋อ
เต็มกระมอง
เอ็นอะไรเมื่อวันนี้บอกเคนเฮา
หาวิธีเอามือได้บาทนี่
ถอดเสื้อใส่แล้วสติ๊กใส่เสื้อแขนยาวมาสองตัวอยู่หนาวเนาะ
อืม
พุ่นน่ะ
สวัสดีครับขอผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกระเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
พาพี่น้องมาหาอยู่หากินซะก่อนยามเช้านี้พากันมาขัวหอยเข้าไงหอยเชอรี่เนาะ
มือที่เฮามาเจอมาค่ะจะหน่วยใหญ่ๆมือนี่ก็เลยมาเบิ่งอีก
นี่ แม่น พากันมาขัว ตอนเช้า
หากบของไงนำจักสิพ่อหยัง พ่อหยังก็เอาอันนั้น
จ้ะ แม่น หาไปตอนเช้า
แต่เช้านี่ฮะนี่ที่แน่ๆค่ะนี่
เลาะหอยเข้าไง
เจอแล้วพุ่นพุ่นบอกเคนพุ่น
นี่ค่อยไล่
ทั้งเสียมทั้งเกียวบ่มีพุ่น
ค่อยไล่ไปเรื่อยๆ
บ่มีสติ๊กเบิ่งเนาะนี่แหละนี่แหละสติ๊กเห็นมันแล้วดงหอยเชอรี่คักๆพี่น้องจ้าก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอกเคนสาวติ๊กนำเนเด้อจ้า เห็นไหมบอกเคน
ปาด นะ
อย่าป้าเลย
ปาด
ป้าดเลยเลย
ปาด ดูนะ
ให้บอกเคนเคลียร์พื้นที่ก็ฮื้อไปทางผู้ ฮื้อไป ข้างหน้าผู้เด็กติ๊กยังไม่ได้ไป
อืมเฟือง อืมเฟืองอันนี้เอาไป
ป้าทางผู้กะ
นี่นะ
อืมกองเจ้งเพลงโอ
หลังเพื่อนเพื่อนนะ ว้าวทันที
้ย ป้าดพี่น้องมึงไง
เต็มเลย
โอ้ยเอาเปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟในกันเลยคนพี่น้องเห็นว่า
โอ้ย
โอ้ยอ้า
โอ้ยมันจะตัวใหญ่ๆ
ปาด น้อยแม่ข่อยอื้อ
ดูนะ
ปาดบ่เกณฑ์
นี่ตัวใหญ่
ปาด อือไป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 เปิดไฟปาด
เป็นตัวตายเลยเขา
โอ้ย
นี่นี่แบบนี้เพิ่นจะเป็น
ว้า พี่น้องมึงเลยมึงเลย
เนาะข้างบนนี่
โอ้ ยอลังการงานสร้างปาดบ่เคนปาดยังไงอีกบ่เคนไปอีก
มา มาค่อนอยู่นี่หมดเลย
ปา ด พี่น้องขออภัยด้วยจะติ๊กตื่นเต้นอีหลีมันหลายแหม่
ตัวใหญ่ยังไม่เห็นคือที่นี่
อ๋อ คนคนหัวลุกบึ้มบึ้มเลย
นี่นะ
ป้าทั้งใหญ่ทั้งหลาย พุ่นน่ะ สุดคันเลยบอกเอ้าเปิดไปเลย
ชุดอยู่เด้อ
เปิดไปเลย พุ่นน่ะ นี่
ชุดอยู่เด้อนี่นี่นี่
พอใส่บอกกระมองเฮา อืม
คันเดียวเต็มแม่นเบิดนี่เด้นี่เด้
มีแน่มีมีอีกแน่ปาดแมนหมดเลย ปาดดงหอยคักๆแบบนี้อ้าพี่น้อง
นี่นะ คันเดียวยังเต็มอยู่ดอกกระมอง
นี่เลยมึงแม่มึงแม่ นี่แม่ เดี๋ยวที่ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆเด้อ มาให้สติ๊กปาดเลยนี่ผู้ผู้ นี่นี่มันฝังอยู่น้ำบนนี่แม่นหมดเลยนี่ นี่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  อ๋อ
หมดเลย ดิข้างบนก็ได้
โอ้ พุ่นแม่นเบิดเลย
ดิแม่นเบิด
ปาด แม่นเบิดเลยบ่เคน ปาดดวงเฮาแม่
พันเดียว รู้เรื่อง
เกี่ยวไปเกี่ยวไปผู้สุดคะนาข้างหลังเบาเคนผู้ อ้ามบ่ได้มีโทษแต่นำคะนาแบบนี้พี่ อ้าพี่พี่น้องเห็นบ่นี่
ให้นาก็ยังเนาะ
นี่ดิ นำให้นาก็ได้ อืมรถ รถเอ รถเกี่ยวเข่าฮะน่ะล้อรถเพิ่นเหยียบบ่ยังบ่ตายยังบ่ตายบ่เคนก็ดูกึ่งดึงอยู่นี่ รถเพิ่นง่ายขึ้นมาเด้แต่หลังนี่อุดปูดเอ็ดเป็ดอยู่นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่ อืมโอ้ยสติ๊กคิดเด่นได้ผู้ ผู้ผู้
หลายอยู่
เออผู้ผู้แม่นหมดเลยนี่ผู้ผู้ ผู้ขึ้นไปข้างบนผู้แล้วฝังลงไปในดินอีกบัดนี้
นะ
โยนมาเลยเดี๋ยวสติ๊กเก็บเอง ผู้ใดเข้ามาเอาสอนนำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่เด้อ
อืม นี่ไงอ้วน
ขุดลงเถอะ รู้มันมีหรือบ่
มีอะไรแต่พี่ อยู่ข้างล่างก็มี
ดิ
นะ
มีอีหลี ค่อยแสะไป โยนมาข้างหน้าเลยไปเก็บเอง จะได้บ่เสียเวลา โอ้ย นี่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  คอยกันเก็บก่อนโอ้ย เดี๋ยวขาตั้งกล้องมาเนาะนี่บอกเก็บนี่
คันเดียวรู้เรื่อง
เลือกอีหลี
รู้เรื่องดีๆคันเดียว
ขึ้นไปถึงไง
นะ อืม
ตัวใหญ่ๆพร้อม ตัวนี้ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายเพราะว่ารถเหยียบนะ
เดินเหยียบไป
รถเกี่ยวเหยียบ ดีๆตายยัง ยัง
อืม
ปูดอีกปีกอยู่
อืม โอ้
เอาลงไปมีไหม
เดี๋ยวก็มัน
ฟังไหม
อืม เห็นควัดแต่ที่เก็บนะ
จ้า
โอ้
ไงขึ้นมาเลย มือสิบังกล้องบอกกินง่ายมาให้สติ๊กเลยติ๊กเก็บเอง
หลายปานนี่
อืม
สมองหาที่พอใส่บ่ล่ะ
นั่นแหละ ว่า
<laughs>
คิดว่ามันสิหลายปานนี้เนาะ โอ้ก็มองยันบ่พอใส่หรอบ่คิดเลย
คันเดียวพอเลย
เป็นหรือตายตัวนี้บ่เป็น เป็น
อ๋อมันจะหน่วยใหญ่ๆแบบนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ทอดน้ำจิ้มรสเด็ดขึ้นมาทันทีเลย
นี่แหละ คือแก๊กแก๊กกิน อ๋อเปลือก
มาให้เปลือก
อยากอยากบังแดดกับอยากถ่ายท่อกัน <laughs> นี่แม่อยากถ่ายให้เบิ่งเลยนี่แม่ผู้แม่
เดี๋ยวเข้าห้องแล้ว ซ้อนกันอยู่
แกะดินออกพร้อม
มันใหญ่มากดี
ตัวใหญ่มาก ว้าย เต็มแล้วกองไว้ก่อนแล้วเนาะบอกเคนเนาะ
ใช่
งานนี้ยันได้ถอดเสื้อใส่อยู่แล้วเบิ่งแล้ว ผู้ ผู้
อ้วนดีๆเด้
อ้วนเลย
เข้างานยามนี่ อืม
สติ๊กเขาห่มแล้วบัดนี้ ชุบ โอเคโยนกองมาเลยเด้อ
จ้า
ถ่ายมุมนี่ให้พี่น้องเบิ่งผู้หอยเข้าไงเฮา
เข้าแถวหล่อ
แม่นเบิดเลยผู้
ฟ้าทุกเป็นชั้นๆอยู่สติ๊กคุณเนาะ สองสามหน่วย คุณเนาะ ตาย
ตาย
จอดจ้า มีแต่ชนิดเดียวเลยเนาะ
แมน หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ๆ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆพ่อมี หน่วยน้อย
บ่มี
หายาก
โอ้ย
ขึ้นมาข้างบนเก็บไปเลยเนาะ
จ้า ไม่ชอบ ปีใหม่เนาะ ย่างหอยเชอรี่เลยแก้ม
ยอด
<laughs> มาเด้
แซ่บดีเลย
อใครมากินปีใหม่น้ำบอกเคนสาวติ๊กจะได้กิน ย่างหอยเชอรี่น้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> รสเด็ด
โอ้ย
จักสิเอาเมาหยังต่อเมาหยังแหละฟ้อนแบบนี้
โอ้ย งบประหยัด
เฮ้ย โอ้ยหลายอีหลีหลายอีหลี จักสิอมโซนแนวใดจักสิเว้าแนวใด
อืมมันหลายเนาะ
เมื่อย เมื่อยปาดเมื่อยหยังเลย
มันหลายนะ
ที่ใช้คำว่า
นี่คู่มุมคู่เจเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่เจอหลายแบบนี้เนาะบอกคิดเนาะหน่วยใหญ่พร้อม
ใช่ หน่วยใหญ่
เขาเคยเก็บอยู่กระบี่ค่ะมันทางหน่วยน้อยเนาะเป็นแผ่นอยู่นั่นกะ
หน่วยน้อย
เป็นกระสอบคือกันแหละแต่มันทางหน่วยน้อย คนหมานเขาบอกคิดเลย
คันเดียวหอบกลับบ่ไหวอยู่แหละ
คันเดียวรู้เรื่อง นะ เนาะเอาใส่ลูกกระมงแบบนี้ โอเค
ให้เลย
เต็มเลยได้นี่
ก็มองหมานอีหลีก็มองนี่ก็ได้หาอยู่หากินทางใดได้ บ่เคยผิดหวัง หาสติก ได้แบบนี้ เอ้ย
เต็มแล้ว
เห็นแล้วยังบ่ได้ถึงครึ่งอยู่
ยังบ่ถึงครึ่งทางเต็มกระมงแล้ว มันหลายอีหลี
เนาะ สิเต็มซ้ำไหนนี่
ออกมาเอง
มันมัดได้นี่ นะ
อืม
ลงไปก่อนไหม
แถวนี้นี่นี่ที่เห็นหลังระวังซับ นั่นแหละนั่นแหละนะมือนะแม่นบอก
เปลือก
เปลือกก่อน
เปลือก เปลือก เอาใส่ก่อนเอามาข้างบนก่อนเลย
เอาคุณก่อน อันนี้
อ้าว อยู่เป็น กลุ่มเป็นก้อน หมู่บ้านใหญ่เพิ่นเลยแหละนี่ฮะ อืม
อ้วนขนาด
อ้วนแต่สินะ เขียวเขียว
มันจะดูของตรงนี้แบบนี้
นี่เห็นเหลืองๆนี่
เด็กแถวนั้นแหละ เด็กว่ามันมี
บนหน้าขึ้น
เนาะ
นี่ เหลืองๆนี่
สีทองแบบนี้ นี่จุดเขาเริ่มมาข้างหลังเบาเคนนี่ มานี่เต็มกระมองเลย
ไม่เดียวนี่
แล้วพี่เอายังสิไปพี่
ล้นแล้วเดี๋ยวว่าเต็ม
พี่ไปถึงคนาผู้
เดี๋ยวว่าเต็มล้นกระมองแล้ว
ยอด โอเคเนาะให้ใส่ขึ้นไงมันบังกล้องอ่า
เนาะ บ่เต็มซื่อๆล้นแล้ว หืม เนาะ มันไม่ได้หมดเด้นี่สองสามตัวมันได้นี่อยู่นี่ เนาะ
ใต้ดินพุดอีกเนาะ
<laughs> ไม่ได้มาอยู่แต่ข้างบนเด้ อ่าทางคิดเมนูเอสแบบนี้ อยากเมนูได้ โอเค มาใส่ตรงนี้ นี่นะ
อืมมันต้องมี พอรถเหยียบแตะ
<coughs> หอยให้แตกของหลาย
เดี๋ยวพี่กินพี่พี่พี่ กิน
ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ
รถเหยียบ โอ้ยนึงตายกูบุ กูยัง
มีจักหน่อยจ้ะ ยังอีก
สอง อุ้ยอุ้ย
อือ
อ้วนพร้อมเนาะ
อ้วนปิดเลย
พอละลงเรือไว้เอง นี่เด็กเดี๋ยวนี้เด็กเสาะมา นี่เด็ก อันนี้ก็เสาะเบิ่งเออนั่นนั่นนั่น
อืมอืม
นั่นนั่น
อืมอืมอืม อ่าติโต <laughs> ทอดกระสอบ
กินฮอตกระสอบ
<laughs>
หากสิติดกระสอบมานำพยานบ่หมานแบบนี้เนาะ
จากเสียเอามาใส่ยัง เนาะ
ก็ไปสิคิดว่ามันสิเจอหลายปานนี้
ใช่ ไม่มีใครคิดแล้วพูดเนาะ จุ่มนี่ฮะอันนี้ก็ขึ้นเอาข้างบน เข้าแถวอยู่เป็นชั้นชั้น อืม
อันนี้เลย
อืม เนาะ อืม
ไปถึงแบบนี้
บน
โอ้ย โอ้ระวังระวังว้าย
โอ้ โอ้ เปลือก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 
ปากอะไรจ๊ะเกือบ
เปลือก เปลือกเปลือกเปลือก
บ่อยากซับเพื่อนนะจะดีเก็บได้นานๆ
เปลือกเปลือกเปลือก นี่ เป็นนี่ มันเป็น
อันสอง
มันหลายปานนี้ อืม มันหลายแล้วตัวน้อยแต่ที่บอกอดซอนปันใดเนี่ย มันหลายแถมตัวมันใหญ่
แมน แถวนี้ดิ
แต่ละตัว
จิ้มจิ้ม
คำเดียวจุกๆอ่ะ
ดีหอยเขาไงมันกรอบ
โอ้ อืม อืม มันควัดให้เจอแท้ เนาะ คุณนะ หัวเป็นอ้วนเห็นมั้ย ปากติบ เต็มเลย โอ้ท้องซ่อนอยู่ ซ่อนกันอยู่ซ่อนกันอยู่
สโอนวะ มือปาดเลย จนสั่นเจอเลยเล็ก
มันคิดว่าจะจื้อหลาย้ปัดนี่เอาหอยเข้าไงกระเทือนละน้อยสองน้อยอย่างมากก็สามหน่อยสี่หน่อย
โอ โอ้ มือหันก็ได้หอดวังซาวเจเดียวก็ว่าหลายแล้ว
นะ อืม ถ้าแต่มันอันนั้นซื้อเนาะอ้วน เผื่อต้องมีซ้อน
นี่ให้เบิ้ง
อยู่ในหลุมนี่
หลุมรอยเท้า ของคน ตอนเพิ่นมาหว่านเข่ามาอัดเจให้เจนาเนาะ มันแห้งแล้วหอยลงไปขอนอยู่ หอยขอนหอยเข้าไง นะ
ของดียามแล้ง
แต่น้อยกู บ่ได้มีดินได้นี่
กินได้เลย
ไปไปพุ่นเลยแบบนี้
เดี๋ยวพี่ติ๊กนะ
ตัวตายก็มีมันถึกรถเหยียบ
อืม เป็นตัวตายนี่เดี๋ยวเปิดไว้ ยุยยุยยุย แถวนี้มีเนาะ มันต้องอยู่ข้างบนเนาะ อืม
โอ้ยหนู
เฮ้ย
รามเสียมถึงหัวตะกล้องเด้อ
ยัง <laughs> อุ้ย
โอ้โหหน่วยบักใหญ่
นะ หลังเหลืองๆนี่ ใหญ่หน่อยน้อยทำได้จ้า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
พูดดอก อู้
พอดีขึ้นไปเทิงพอดีนั่นบอก นั่นแหละนั่นแหละไปแบบนั่นแหละ
แม่แม่
นั่นเด็เออกระนาง จิ้มจิ้มเลย เป็นหูเป็นหูอยู่นั่นแหละนั่นแหละ แบบนี้เนาะ
แม่น
เป็นเบ้าเป็นเบ้าอยู่นี่
เบา
เป็นลงมาพี่เนาะ
ใช่ ขึ้นลงมาแล้ว
เอามารวมกันทุกบัดนี้เช่นมันก็จะกระจายกันอยู่ สุดคันละมาเบิ่งน้ำให้นาบัดนี้
เดาะข้างหน้าแบบนี้
สุดคันแล้วเดี๋ยว นี่ทำล้อรถไถนี่ล้อรถเกี่ยวอือ ห้องยำใดก็ว่าแต่ว่าล้อรถไถ โอ้ ล้นแหละ
เดี๋ยวก็ไปไกลยาวไปนี่ซื้อ
อืมถูก ล้นเลยถูก นี่โอเค นี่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 
เดี๋ยว หา
นี่ โอ้
หืม มีเบ้าเพิ่นทั้งนั้นเลยเนาะ
แม่น
เนาะเยอะมาก
นำล้อรถเกี่ยว <laughs> บอกเคนมาโยนไว้เธอนึงเลยพี่พี่น้อง นี่นะรถเกี่ยวเพิ่นจังหวะเพิ่นเลี้ยวรถเนาะ
ใช่
เพิ่นไงขึ้นมา
โอ้โหกิน
หาเบิ่งอีก เกี่ยวเบิ่งตาม
อืม
นี่ดิตามหนึ่งอะไรแบบ
โอ้โห
เย่
นี่ดิ
ฝังตัวลงไปแบบนี้ ช่วงน้ำขอดมันก็จะมาจุกกันอยู่มุมนี่เลยเนาะ
ใช่ เต็มเลยเนี่ย โอ้โหอ้วนติดติดเลย รวมกันไว้ก่อน เขี่ยแถวนี้อีกเดี๋ยวนี้สติ๊ก
เอาไปรวมหมู่กันบอก
เอาไปรวมกันก่อน อ๋อเจ้า
เป็นหาถ่ายเด้อเจอเพิ่มไหมจ๊ะ
เธออยู่หน่วยสองหน่วย มันขอดอยู่มุมหันแหละ ทางนี้มันบ่ขอดรถไถเหยียบแล้วรถเกี่ยวเหยียบแล้ว
รถไถคือกันรถเกี่ยวเหยียบ มา เอามารวมหมู่มาเบิ่งผลงานบัดนี้
อ๋อมาหลายที่มีกระโต
ป๊อดถูก นี่พี่น้องเอ้ยตาสะโอนเนาะคุณน่ะ โอ
เต็มกระหม้อ
้ เอ็นอะไรเมื่อวันนี้บอกเคนเฮา
หาวิธีเอามือได้บาทนี่
ถอดเสื้อใส่แล้วสติ๊กใส่เสื้อแขนยาวมาสองตัวอยู่หนาวเนาะ
อืม นี่นี่
คุณน่ะ
โอ้
ตาสะโอน
ไม่ถูกค่ะ
เมนูมา
เมนูมาเมนูมา
เสนอเมนูมา
บ่ทันทั่ว ให้นี่อยู่ได้นี่ เอาแค่นี้มานี่นึง
เอาทอดตัวนี้
ใช่
เอาเจเดียวนี่
อือหือ
ก็จะบ่มีแนวใส่แหละมือใหม่ก่อนมือใหม่สิติดกระสอบมานำ
เผื่อเลยเนาะ
เผื่อเลยหมานบ่หมานบ่รู้เผื่อไว้เลย
ได้บ่ได้ค่อยว่ากัน
ดีกว่า
เย็นแต่อันนั้นแหละลงค่ะ
ไม่ยัง
นกป่าเลยดิ
อุ้ยมันมันเป็นหอยเขาไงมันกินบ่ได้ดอก
เนาะต้องอยู่ในน้ำเนาะ
แม่นนี่ดิหมานคักมือนี่เศร้านี่
หวานครับ
เศร้าวันที่ห้าธันวา มีเมนูอย่างเนี้ยมือนี่
ต้องหาต้องหา เดี๋ยวไป คิดกันอีกทีนึงเนาะว่าสิกินเมนูอย่างด
บ่กินได้หอยมือนี่
ี <laughs> ไปกินหอยติ
บ่หาไปไว้
หาไปไว้ก่อน
มือใหม่ก็จะกินเอาไว้กิน
มันเก็บไว้ได้นานนำเนาะสติ๊กเนาะบ่เป็นอย่าง
แม่นหอยเขาไงนี่ค่ะเอาไปผึ่งไว้
ถ้าเรา บ่ถึกน้ำกับตัวเพิ่น
บด
บ่แตก
แม่น
บ่เป็นอย่างอยู่ได้แบบนี้เลย
เอาลาพี่น้องเมื่อแล้วจับบัดนี้ค่ะมือใหม่จะพามาง่ายอีกเนาะ
ครับผม แม่นหาวิธีเอามือก่อนเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า